mimijourney
สวัสดีค่ะ Mimi and Mommy Diary ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาญจนบุรีนะคะ คลิปนี้เรามาพักกันทั้งหมด สาม วัน สอง คืน สำหรับคืนแรกนะคะ เราจะพักกันที่ Leisure Raft ค่ะ Leisure Raft ก็จะเป็นแพที่พักที่เขาจะลากแพเรามาไว้จอดไว้ที่กลางน้ำเพื่อความเป็นส่วนตัว แล้วก็จะมีแพอื่นอีกรอบๆ ซึ่งที่พักของเราเนี่ย ตามที่เราเลือกเรารู้สึกว่าที่พักที่นี่อ่ะ ห้องพักค่อนข้างโอเค ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แล้วก็วิวค่อนข้างดีค่ะ ที่นี่นะคะ มีอุปกรณ์สามารถทำครัวได้ ซึ่งเราต้องเตรียมพวกเนื้อสัตว์อะไรมาเอง เราจะสามารถกินหมูกระทะก็ได้นะคะ จะมีเตาถ่านให้ แล้วก็หมูสามารถซื้อได้ที่ ร้านขายหมูอยู่ตรงข้างหน้าที่พักค่ะ แต่เตาจะเป็นเตาแก๊สนะคะ ถ้าเกิดใครจะทำอาหารก็คือใช้เตาแก๊สนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างจานอะไรให้เขาเรียบร้อย ที่นี่ก็จะมีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากลงไปพายเรือ นี่นะคะเราสามารถจะพายเรือคายักเล่นได้นะคะ แต่ว่า สำหรับพวกเราพวกเรากลัวน้ำค่ะ ก็เลยพายบนที่เบาะที่เขาเตรียมให้นะคะ มาถ่ายรูปเล่นเฉยๆก็ได้นะคะ มาค่ะต่อมาเราจะมาดูในห้องนอนนะคะ ในส่วนของตัวห้องนอน นี่จะเปิดประตูมาให้ดู สำหรับห้องนอนก็จะดูเล็กๆหน่อยสำหรับแพที่สำหรับสามสองถึงสามคนนะคะ อาจจะรกไปหน่อย เพราะว่าเอาของมาไว้แล้ว เตียงก็จะเป็นขนาดน่าจะ ห้าฟุต แล้วก็ มีห้องน้ำเล็กๆอยู่ข้างใน แล้วก็ข้างๆห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ล้างหน้าล้างมือค่ะ ตรงนี้จะทะลุกับข้างนอกเมื่อกี้ได้ค่ะ ซึ่งแพนะคะ เขาจะใช้เป็นเครื่องปั่นไฟค่ะ ในส่วนของที่พัก สองถึงสาม คนเขาก็จะมีเป็นเครื่องปั่นไฟทั้งหมด สอง เครื่อง กรณีที่ไฟเครื่องแรกหมด เราต้องทำการปั่นไฟเองนะคะ
ซึ่งการปั่นไฟเองก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราดึงปลั๊กจากอีกเครื่องหนึ่งมาเสียบที่อีกเครื่องหนึ่งจากนั้นเราก็กดสวิตช์ หมุนแล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นก็หมุนกลับค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ค่ะสำหรับตอนเช้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารเช้าตอนประมาณแปดโมง ซึ่งมีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้เป็นข้าวเนาะ เรามีสองคนเขาก็จะให้มาสองห่อ แล้วก็มีขนมให้กิน กาแฟหนึ่งซองกับ เอลเซ่เค้กใบเตยหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งซอง อย่างละซอง คนละซอง เรามาแกะดูกันดีกว่าว่า ข้าวเป็นอะไร ตะดานเอ้ย นี่มันเหมือนจริงๆ มันคือกระดาษนะคะ มันไม่ใช่ใบตอง <laughs> เป็นข้าวไข่เจียวค่ะ มีซอสมาให้ด้วยสำหรับใครที่ติดซอส ซอสมะเขือเทศ มะเขือ ไม่ใช่มะเขือเทศอะไรนะ ไข่เจียวเหมือนเป็นไข่เจียวหมูสับ แล้วก็มีแครอท หัวหอม ไม่อยากกินด้วยเหรอ ไม่อยากกินด้วยเหรอ อืม ข้าวนุ่มเลยนะ ข้าวเขาแบบใช้ของของโอเคอะ
สำหรับคนที่พาหมาตัวเล็กมาก็ระวังน้องดีๆตรงแพมันจะตรงพื้นมันจะมีมีร่องร่องใหญ่นิดนึง น้องอาจจะเดินตกร่องได้
ถ้าปล่อยน้องไว้อย่าลืมใส่ชูชีพให้น้องด้วยนะคะ ต้องเตรียมมาด้วยเพราะว่า
ที่นี่ไม่มีไซส์น้องหมา
ที่นี่ไม่มีของน้องหมานะ มีแต่ของคน
มีแต่ของ คนไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่สองไซส์
อืม
อืม ก็เล่าอีกนิดนึงตรงทางมา ขับมาดีๆนะคือมันไม่มีป้าย Leisure Raft ให้ขับตามทางแพพึ่งหลวงมาให้สุด แล้วก็ มันจะมีทางตรงที่เป็นทางขึ้นเป็นแบบทางดิน
เป็นทางดิน อืม
เป็นขึ้นเขานะ อย่าขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็ถึงเลย จอด จอดแล้วก็ถึงเลย
จะเห็นเป็นบ้านสีชมพูอะค่ะทาง อยู่ทางด้านซ้ายมือ
อืม
อืม ให้เลี้ยวมาจอดแถวบ้านสีชมพูได้เลย
ตามแพพึ่งหลวงมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นบ้านสีชมพูซ้ายมือเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละเลี้ยวซ้ายเลย แต่เราขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ แล้วก็ที่ต่อไปเราจะไปกันที่ไหน ติดตามกันใน อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย ทางนู้น นู่นนู่นตรงนู้นค่ะ เป็นท่าที่เราจะต้องไป ไปจอด ได้กลับบ้านแล้ว เย้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กริ๊ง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 